จะว่าไปหลี่เว่ยพวกเรากลับไปเตรียมตัวกันเถอะ เดี๋ยวก่อนท่านพี่ พวกเราไม่ไปช่วยหลิงหยงหรือ ไม่จำเป็น รีบกลับกันเถอะ เคล็ดวิชาระดับแผ่นดิน จะเจ้ามีพลังวิญญาณแล้วหรือยัง มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ การจะมีพลังวิญญาณจะต้องเป็นผู้ฝึกยุทธระดับสิบขึ้นไป แต่เจ้ายังไม่ถึงระดับแปดด้วยซ้ำ เป็นไปได้ยังไง เคล็ดวิชาระดับแผ่นดินจะต้องใช้พลังวิญญาณในการร่าย โทษทีนะ ดูเหมือนว่าเต๋าส่วนจริงจะช่วยให้ข้าใช้มันได้โดยบังเอิญ ข้าคงใช้มันได้โดยบังเอิญน่ะ ซูเฟิง เจ้าใช้เคล็ดวิชานั้นอีกรอบนึง จัดการเขาซะ เร็วๆสิ ตอนนี้พลังของข้าแทบจะไม่เหลือแล้ว โชคดีที่ท่าเมื่อกี้ใช้โดนหลิงหยง ไม่งั้นข้าคงเสร็จมันแน่ แม้ว่าตอนนี้ตัวข้าจะบาดเจ็บ แต่พวกเจ้าลืมไปแล้วหรือไงว่าที่นี่มันเป็นอาณาเขตของใคร ไปจับตัวผู้หญิงมาให้ข้า ส่วนผู้ชายก็จัดการเก็บมันซะ หลิงหยง เจ้ากล้าดียังไงที่จะลักพาตัวอี้หลินไป เจ้ากล้ารังแกแม้แต่ผู้หญิง ดูเหมือนว่าเจ้าอยากจะมีเรื่องกับตระกูลเสี่ยวมากสินะ ในที่สุด ก็มีคนมาช่วยจนได้ ซูเฟิง เจ้าเป็นอะไรไปน่ะ หลิงหยง เจ้าเป็นถึงยอดฝีมืออันดับต้นๆของเมืองแห่งนี้ งั้นวันนี้มาดูกันสิว่า เจ้ากับข้าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน เป็นแบบนี้ได้ยังไง ต้องเป็นหลิงหยงสิที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของเจ้าไม่ใช่ตัวเจ้าเอง เกิดอะไรขึ้น เสี่ยวหลิน ข้ารับคำท้าเจ้า แต่ยังไม่ใช่วันนี้ พอดีว่าวันนี้ข้าอารมณ์ดี และข้าอยากจะประลองกับเจ้าในวันนี้ แต่ถ้าเจ้าขอร้องข้าแล้วก็ ข้าอาจจะยอมปล่อยเจ้าไปก็ได้ พวกเราแพ้แล้วนายน้อย นายน้อย ข้าว่าท่านยอมไปก่อนเถอะ จะได้รีบกลับไปรักษาแผลของท่าน เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ สองวันต่อมา นี่ก็วันที่สองแล้ว ซูเฟิงยังไม่ตื่นเลย ใช่ แม่นางสองนางก็คอยนั่งดูแลซูเฟิงอยู่ตลอดไม่ยอมลุกไปไหนเลย ข้าก็กำลังจะนำอาหารไปให้แม่นางสอง บอกเลยว่าซูเฟิงน่ะ เขาแข็งแกร่งมาก เขามีความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ มาใกล้ๆนี่ ข้าจะเล่าให้ฟัง ข้าได้ยินมาว่าซูเฟิงไม่เพียงแต่เป็นผู้ฝึกยุทธที่เก่งกาจเท่านั้นนะ แต่เขายังสามารถใช้พลังวิญญาณได้อีกด้วย หลิงหยง เจ้าพอจะรู้จักคนนั้นไหมว่าเขาเป็นใคร ข้าไม่รู้น่ะ เขาเป็นใครกันเหรอ ซูเฟิง เจ้าตื่นแล้ว เออแม่แม่นางสอง ทำไมข้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ก็เจ้าได้รับบาดเจ็บจนหมดสติไป และนี่ก็เป็นเตียงของแม่นางสอง แม่นางสองนั่งดูแลเจ้าหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆ ถ้าหากนายท่านรู้แล้วก็ไม่อยากจะคิดเลย ข้ามันก็แค่คนรับใช้ แต่กลับได้มานอนในห้องของแม่นางสอง ถ้านายท่านรู้แล้วก็ข้าคงโดนจับขังในกรงหมูแน่ๆ ซูเฟิง เจ้ากลัวลุงข้าจับขังในกรงหมูเหรอ อะอะไร ข้าไม่กลัวหรอก ก็แม่นางสองเป็นคนพาข้ามารักษาแท้ๆนี่ ซูเฟิง เจ้านี่มันชั่วร้ายยิ่งนัก นิสัยแย่จริงๆเลย นอนในห้องของผู้หญิงเนี่ย ถ้าเจ้าคิดเกินเลยกับข้าแล้วก็ ข้าจะบอกท่านลุงของข้าให้จับเจ้าขังในกรงหมูซะเลย แม่นางสอง ท่านจะไม่ใจร้ายกับข้าไปหน่อยหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ข้าอาจจะไปขอกับนายท่านเองก็ได้นะ แล้วเจ้าจะไปขออะไรกับท่านลุงเหรอซูเฟิง <coughs> ขออภัยแม่นางสอง อะไร ตอนนี้เจ้าเป็นผู้ฝึกยุทธระดับชั้นที่ห้าแล้วนี่ ใช่แล้ว ตอนนี้ข้าอยู่ขั้นสูงสุดของระดับพลังชั้นที่ห้าแล้วละ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ข้าเป็นถึงพ่อบ้านคนที่สามแล้วนะ จะบอกให้ ว่าแต่ซูเฟิง เจ้าสามารถโจมตีโดนหลิงหยงได้อย่างไร ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ก็ทำให้เจ้านั่นบาดเจ็บสาหัสเลยละ แถมอีกอย่าง เจ้านั่นยังขอร้องอ้อนวอนให้นายน้อยไว้ชีวิตอีกด้วย ไม่มีอะไรมาก ข้าก็แค่ฝึกฝน ฝึกฝน แล้วก็ฝึกฝน เพียงแค่เจ้าซิทอัพและวิดพื้นทุกวัน วันละหนึ่งร้อยครั้ง โอ้ยสุดยอดไปเลย งั้นต่อไปนี้ข้าจะทำตามที่เจ้าแนะนำและฝึกฝนเป็นอย่างหนัก แม่นางสอง มีเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่ง เจ้าหลี่เฮกซวน เขาเรียกร้องที่จะประลองกับซูเฟิง อะไรนะ